รับปากช่วยเคสเนี่ยตรงสเปคผมมากนะครับนะช่วยคนลำบากยากจนให้สู้กับคนนามสกุลดังเนี่ยได้อย่างเท่าเทียมนะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันน่าตกใจคือหนุ่มที่ขับ บี เอ็ม เนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยยังอ้างพ่ออยู่เลยแล้วยังไปมีหน้าลงเลือกตั้งจะไปเป็นผู้แทนของประชาชนคนแก่เนี่ยก็ยังไม่เว้นนะครับแล้วสภาพแบบเนี้ยจะไปเป็นตัวแทนของประชาชนได้ยังไงครับประชาชนจะฝากผีฝากไข้ได้หรือครับแบบนี้แล้วเคสนี้ผมดูแลนะครับบอกเลยว่าใครก็ช่วยหนูไม่ได้นะเอาทุกคนกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนจบเคสนี้จะจบลงอย่างไรคนจนจะสามารถชนะลูกนักการเมืองได้หรือไม่ติดตามไว้ครับตอนนี้นะครับ
โหขอ อี พี ต่อไปเลยได้ไหมอ่ะ
อยากรอละ
เออเคสนี้อย่าคิดว่าใครจะช่วยหนูได้นะพีท
อืม
ไม่รู้พี่กันเขาไปรู้อะไรมาเพราะประโยคนึงที่พี่กันเขาบอกอ่ะขนาดเรื่องเนี่ยมีอยู่ยังร้องให้พ่อช่วยอยู่เลย
อุ๊ย
แล้วจะไปช่วยอะไรคนอื่นเขาได้ฮะพีทพี่กันเนี่ยก็ฝากเอาไว้ไม่รู้